สวัสดีครับพบกับผม Ballgamek นะครับวันนี้เรามาอยู่เกมโจรนะครับ มาเริ่มเรื่องกันเลยครับ ตอนแรกนะครับเราที่เนี่ยนั่นแรกแป๊บ นี่ครับเราติดคุกครับ นี่ครับนับวันแล้วครับ นี่มีคนมาช่วย ตัดแม่งโอ้ยยังโหด เย่เย่เย่ฉันออกมาได้แล้ว เอ๊ะใครคนช่วยนะ จริงเลย กูเองไง มันใครนะ ฉันไง เงินไม่ล่ะน้อง เป็นโจรกัน ก็ในเรื่องก็มีอยู่ว่า มีคนช่วยเราให้ออกไปปล้นตามบ้านนะครับ มาไปปล้น ในเวลาทำชั่วแล้ว ทำตัวดีไม่ได้นะ เราต้องเร็วนะ ร้านแรกไม่ต้องอะไรมาก ง่ายๆครับ นี่มาจะสอนครับ แต่แค่กดเลื่อนเนี่ยแล้วก็วิ่งกดวิ่งวิ่ง เดี๋ยวนะ วิ่งแม่งกูไปแล้วครับมีน้อง วิ่งแล้วครับแล้วแค่นี้ครับออกชนะครับด่านแรกครับจิบจิบครับ ก็จะได้ของ แต่ไม่ได้เงินนะ เป็นแค่ด่านแรกอยู่ ครับด่านที่สอง มันก็จะบ่นมึมพำตามเคยครับ เราวิ่งก็ว่างๆนะครับ ในสองนาทีไม่มีคนครับ เราก็ตามสบายครับ เก็บไปแล้ว โคตรแหลกเลย แล้วก็เก็บของไว้หมดมันเป็นสีปิ๊งปิ๊งนะครับเก็บมา หีบนี้ห้ามพลาดนะครับไม่งั้นออกจากบ้านไม่ได้ เก็บเนี่ยปิ๊งปิ๊งครับ เก็บไป ออกจากบ้านแล้ว ลาก่อนมันหิงซวย แกครับออกไปแล้ว นี่ครับมาแล้ว วันนี้ก็ให้ดูกันแค่นี้นะครับ2ด่านสำหรับวันนี้มาเลยครับ